เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในเบดี้รายการแห่งความชั่วร้ายกันนะครับก็อยู่กันในเกม Seven Knights 7K นะครับผมในวันนี้ก็มีอะไรใหม่พิเศษแน่นอนนะคุณผู้ชมคงจะเห็นภาพหน้าปกมาแล้วนะครับว่า คลิปนี้ก็คือการมาเปิดแพ็ค อัศวินตัวใหม่นะครับเพื่อหาอัศวินตัวใหม่พยัคฆ์เมฆานะครับซึ่งการเปิดนี้ ทุกคนจะได้แน่นอนนะครับ 100% ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับก่อนการอัปเดตครั้งถัดไปนะรู้สึก ก็วันนี้เป็นวันที่29 ธันวานะครับเป็นวันที่อัปเดตแพทพอดี และน่าจะหมดประมาณวันที่เท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยแต่ถ้าหมดกิจกรรมนี้ก็ไม่สามารถ ทำแบบนี้ได้แล้วนะครับก็โอเค แต่ครั้งนี้ได้ 100% แน่นอนก็คือเปิด50 ครั้งเหมือนครั้งก่อนนะครับคาม่านะครับ คาม่าก็ครั้งก่อนที่ตอนมาใหม่ๆก็เปิด50แพ็คใช่ไหม ก็ได้ไปเลย อีกตัวหนึ่งพอเปิดครบ50อันนี้ก็เหมือนกันส่วนอัศวินที่เข้ามาใหม่นี่โอ้โหสุดยอดครับเรียกได้ว่าไทยที่ได้รับลิขสิทธิ์ให้สร้างแบบนี้โดยตรงเลยนะแบบเกาหลีให้สิทธิ์เลยอ่ะ คือถ้าเกิดเกมพวกแบบนี้เกมมือถือเนี่ยถ้าเกิด แบบประเทศอะไรที่แบบ ให้ความร่วมมือให้การหุ้นส่วนให้สนับสนุนอย่างมากเนี่ยเขาจะให้สิทธิพิเศษในการออกแบบ ไอเทมหรือออกแบบตัวละครอะไรพวกนี้เลยนะทุกเกมเลย พวกเกมออนไลน์เนี่ยอย่างเกมเศรษฐีก็เคยมีนะเห็นไหมที่เป็นบอยปกรณ์กับมากกี้ เป็นนั่นแหละเป็นตัวละครแล้วก็ไออันนี้คิดว่าเขาน่าจะให้สิทธิ์คนไทยสร้างมาสักหนึ่งตัวเป็น แล้วไม่ธรรมดาเลยนะเป็นอัศวินพิเศษด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะเขาว่าเขาอยู่ในหมวดอะไร ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ในทั่วไปนะครับตกลงไม่ใช่นะอื่นๆก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามัน ไอ้พวกตัวการ์ตูนนั่นไม่ใช่การร่วมมือดิ ผมนึกว่าอยู่ในการร่วมมือ เพราะมันเป็นพวกตัวการ์ตูนอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ไม่ครับมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะครับ เรียกได้ว่าเทียบเท่า 7K แล้วก็4จักรพรรดิเลยนะครับผม เนี่ย นี่ครับ ยอดฝีมือที่ซ่อนเร้นแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับมาปุ๊บ เอาเวกได้เลยครับผม โอ้โห เป็นตัวละครที่สุดยอดแห่งคนไทยสร้างคอยสิทธิ์คนไทยขนาดนี้เลยเหรอสุดยอดมาก นี่ก็เกาหลีก็น่าจะเพิ่มไปด้วยครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่สนับสนุนไงแต่ถ้าเข้าไปในของเกาหลีหรือว่าเซิร์ฟอื่นนี่ผมคิดว่าน่าจะ ชื่อว่ากล้าหาญนะครับ อันนี้ไปเห็นมาแวบๆชื่อแบบสากลก็ชื่อว่ากล้าหาญเขียนภาษาอังกฤษนะครับ KLA แล้วก็ HAN ฮะกล้าหาญแต่ว่าในไทยก็ชื่อนี้เลยครับ พยัคฆ์เมฆา สีดาวก่อนเลยครับนี่เป็นโอ้โหนักมวย ไทยฝึกหัดครับผมพยัคฆ์เมฆา ส่วนตัวต่อเอ้ย <laughs> 5 ดาวครับผู้กอบกู้เอกราชพยัคฆ์เมฆา คิดว่าไปร่วมสงครามโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นเพื่อนกับขนมต้มหรือเปล่า นี่ครับก็6 ดาวครับผม นี่ ปรมาจารย์มวยไทยพยัคฆ์เมฆา นี่ ก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างไปจากเดิมนิดนึงมีเข็มขัดหัวเสือด้วย เดี๋ยวดูข้อมูลวิวัฒนาการนี่ครับวิวัฒนาการมาแต่ละตัว ไอ้ร่าง6ดาวก็จะมีผมที่ยาวขึ้นหรือเปล่า แล้วก็มีรอยสักเพิ่มขึ้น แล้วก็มีเข็มขัดหัวเสือ แล้วก็มีผ้าเตี่ยว นะ ส่วนอเวกครับผมเพื่อนี่ไงอเวกก็รู้สึกผมจะยาวขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ แล้วก็ผ้าเตี่ยวมีอะไรตุ้งติ้งเพิ่มขึ้นด้วยเข็มขัดเสือก็ดีขึ้นมีถุงมือสนับบอกแขน ก็ ถามว่าต่างไหมต่าง ก็สวยกว่าร่าง6ดาวนะความคิดผมนะ หลายคนบอกว่าร่างธรรมดากับร่างอเวกแทบไม่ต่างกันเลยครับ แอด GM อะไรแบบเนี้ย จะไปพูดผมเห็นนะ แต่นี่ผมว่าก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะสวยอยู่เท่อยู่ ร่าง6ดาวมันก็แบบเขียวๆยังไงไม่รู้อะผมชอบร่างนี้มากกว่าเนี่ย มันดูเท่อลังเดียร่างอเวกครับผมส่วน skill อเวกนี้ เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมมาโชว์เลยแล้วกันนะ มาที่ skill ต่อเนื่องครับผม ก็มอบโอกาสในการหลบหลีก การโจมตีทั้งหมดของตัวเองก็คิดว่าน่าจะ เป็น buff ใหม่หรือเปล่าเป็นสถานะใหม่อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจหลบหลีกนะไม่เคยมีนะ ก็เมื่ออยู่ในสถานะผิดปกติที่ไม่สามารถขยับตัวได้ผลการหลบหลีกจะไม่ทำงานก็ถ้าเกิดโดน stun หรือโดนอัมพาตโดนช็อตอะไรพวกนี้ หลบหลีกก็จะไม่หลบนะครับเรียกว่าสุดยอด ไม่ดิ <laughs> ตายดิโดนสถานะก็ต้องน่าจะมี spike ในทีมอะไรประมาณนั้นมั้ง รีบเผด็จการก่อน แล้วก็ทำให้ตนเองได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมด5ครั้งครับ Void Shield ครับผม Void Shield 5ครั้งเอ้ย6ดาวมัน4ครั้งไม่ใช่เหรอ Awake แล้วมันเพิ่มด้วยนะครับสุดยอด จริงนี่ไงเห็นไหม4ครั้ง พอ Awake แล้วมันเพิ่มด้วยครับ แล้วไม่เพียงเท่านั้นโอ้โหพอ Awake ปุ๊บเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเอง 50% อะไรจะขนาดนี้ครับสุดยอดแน่ตัว meta ใหม่ arena แน่คิดว่า น่าจะเหมาะกับทีมความเร็วนะเพราะว่ามี Void Shield ตั้งโอ้โห5ครั้งแล้วก็เพิ่มความเร็ว เพิ่มพลังโจมตี หลบหลีกด้วยโอ้โหอยู่นานครับอยู่นาน ส่วน skill นะครับ เดี๋ยวไปดู6ดาวก่อนแล้วกันนะเผื่อมันเปลี่ยนอะไร Skill อันนี้น่าจะ skill ล่างนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ 50% กำลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดจำนวน2ครั้งก็ 100% นั่นแหละ แล้วก็มีผลเจาะทะลุ ผลเจาะทะลุนี่ผมไม่แน่ใจว่าเจาะเกราะหรือเปล่า แต่ว่าเจาะทะลุนี่เหมือนอีวาน skill awake อีวานนั่นแหละ skill นั้นเลย น่าจะเจาะเกราะ เอ้ยไม่ใช่ ผลเจาะทะลุ เจาะเกราะนั่นแหละคิดว่า มันมีหลายสถานะจัง เดี๋ยวนี้นะก็ skill ต่อมานะครับ พยัคฆ์ขวายุ มอบความเสียหายทางกายภาพ 80% ของพลังโจมตีจำนวน2ครั้ง ก็คือ 160 นั่นเอง ให้แก่แต่ตัวที่มีพลังโจมตีหรือพลังโจมตีเวทสูงที่สุด โอ้โห ก็คือ เล็งไว้ที่ตัวที่มี อันนี้จุดอ่อนเลยอ่ะ จุดอ่อน เล็งจุดอ่อนอ่ะ ไม่ใช่จุดอ่อน เล็งจุดแข็งเลย <laughs> จุดแข็งของทีมเพื่อนอ่ะ ที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุด3ตัว เป็นการโจมตีแบบ critical นะครับ ติด critical ด้วยนะครับ เหมือนลิน เหมือน skill ลินนะครับ skill ล่างลิน และกระจัด buff ที่อยู่กับเป้าหมายออกไป แล้วก็เป็น skill บนคาม่า อะไรจะมันจะ featuring ขนาดนี้ โอ้โห สุดยอด โหด ก็คือ โอ้โห โหดอะไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว ก็คือทั้งเร่ง turn ทั้ง ติด critical สุดยอดได้ งานนี้ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวมาดูตอน awake นะครับ มีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า skill ล่างนะครับ น่าจะล่างนะ สร้างความเสียหาย 60% แก่ศัตรูทั้งหมดจำนวน2ครั้ง อันนี้ก็เพิ่มมาครับ จาก 50 เป็น 60 นะครับ ก็คือ 120 นั่นเอง จาก 100 นะ มีผลทะลุ buff และไม่สนพลังป้องกัน อันนี้มีผลเจาะทะลุ ผลเจาะทะลุ ผลเจาะทะลุน่าจะ ถ้าผมตีไม่ผิดนะ น่าจะเป็น ไม่สนพลังป้องกัน และที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็นี่ครับ มีผลทะลุ buff ก็คือทะลุ buff ด้วย สุดยอด skill ต่อมา หลังจาก awake แล้ว ป้องกันเสียหาย 100% ของพลังโจมตีจำนวน2ครั้งให้แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีมากสูงสุด นี่ครับ ก็ เล็ง จุดแข็งของคนอื่นนะครับ 3 ตัว 100% 2 ครั้งก็ 200 ครับผม เมื่อกี้ 80 ใช่ไหม 8 2 16 8 2 16 โอ้โห ห่างกันมากเลยครับ <laughs> กลายเป็น 200% ครับ อะไรจะ แรงขนาดนี้ครับตัวนี้ โอ้โห คนไทยนี่ได้มาทีนึง โอ้ สุดยอด อลังครับ เป็น meta ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย เกาหลีก็ใจดีจริงๆนะให้คนไทยสร้างตัวแบบนี้ขึ้นมาได้ เป็นการโจมตีแบบ critical ด้วยครับ แล้วก็ขจัด buff ที่ออกไป 3 turn นะ ตามนั้นเลย แล้วก็ skill ปลุกพลังครับผม skill awake นะครับ เกียรติยศแห่งสยามโอ้นี่ครับความไทยแท้มาแล้วชื่อเมืองครับเมืองสยาม มอบความเสียหายทางกายภาพ 200% ก็เท่ากับ skill นี้เดียวสิใช่ไหม เท่ากับ skill นี้เลย ให้กายภาพให้ 200% ให้แก่ศัตรูทั้งหมดมีผลทะลุ buff ทะลุ buff ครับผมทะลุ buff เหมือน skill แรกฮะ แล้วก็ ทำให้เป็นอัมพาตอัตราที่กำหนดนาน2 turn มีผลติดอัมพาตด้วยครับสุดยอด มีสถานะสุดยอดแรงงานนี้ คิดว่าสไปน่าจะต้องมีสไปแน่นอนอะถ้าเกิด meta ใหม่จะเกิดอะ แบบตัวนี้น่าจะเอาไปแทนอะไรถ้าเกิดมีพวกกีพลังก็แทนกีพลังแน่นอน ไม่แน่ใจนะแต่ต้องรอพวก top arena เขา วิเคราะห์เอาอันนี้ตอนนี้ผมยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับเดี๋ยวรอตามเขาไปแล้วกันนะแต่วันนี้จะมาเปิดแพ็คให้ดูเลยแล้วกันว่ามันได้จริง นะ โอเค โอเคครับกี่นาทีแล้ว10 นาทีโอเคครับเพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลา <laughs> ไปเปิดแพ็คกันดีกว่าอธิบาย skill ไปแล้วนะ เดี๋ยวทำตัวให้ว่างก่อน ทำช่องให้ว่างก่อน โอ้โหอันนี้ไม่ว่างเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ว่างนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าไม่ว่าง เดี๋ยวสักครู่นะ บนล็อกช่อง ไอ เจฟเหรอนี่ครับก็เพิ่งจบวอลกิลซีซั่น5ไปนะครับได้ชุดเจฟมาด้วยครับนี่ ชุดเจฟวอลกิลนะครับซีซั่น5สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวขอทำการตีบวก ไอ้พวกนี้ก่อน เฮ้ยเวลาเหลือ9 นาทีจะทันไหมเนี่ย ผมจะซึมในเวลา late ได้ไง เดี๋ยวแบบนี้ต้องตีบวกรัวๆแล้วผม ไม่ทันแล้วคิดว่า ตีบวก คารอนมา ตีบวกคารอน อะไรครับเค้กน้ำผึ้งจัดไป1 ดอก แล้วก็ เมเยอะจุงเอาเมออกไปอีกสักตัวหนึ่ง นะ ครับไม่ต้องไปเก็บวงเก็บเวลแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว3 ดาวไปตัวเดียวพอแล้วเดี๋ยวขอ4 ดาวอีกสักตัว มันจะได้ติดคลิมันจะเป็นการใช้ที่คุ้มที่สุดนะผมว่า เมย์ไปเลยแล้วกันไหนๆผมก็ไม่ได้เล่นเมย์ช่วงนี้ อีกตัวหนึ่ง อีวานเหรอ เซอิน ต้าเฉียว ต้าเฉียวไปก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ได้มาอีกแหละคิดว่า อ๋อนี่มันตัว6ดาวนี่หว่าลืมผมลืมขอโทษไปขอให้ติดคลิกแล้วกันนะ ไหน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 ละ ติดคลิกครับใช่ไหม ติดคลิกเรียบร้อยได้แค่2เหลือ7นาทีจะทันไหมเนี่ยผมคิดว่าไม่ทันแน่เลย <laughs> เธอ ตัวเต็มเยอะมาก อัศวินธาตุเนี่ยสิเต็ม เปิดทันไหมเนี่ยเดี๋ยว อัศวินเหลือ โอ้โหช่องว่าง8ตัวอ๋อลืม นี่ครับอัปเดตใหม่เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังทันอัปเดตใหม่เพิ่มช่องใช้30รูบี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ30ตลอดเลยหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเขาจะคืนให้ใครที่เคยอัพไปแล้วนะครับ ผมก็มานั่งเคลียร์อยู่ลืมไปว่าเขาอัปเดตใหม่แล้วนี่ไงครับ30ตลอดเลย ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าประชาชนมาก นี่ครับอัพไปจนถึง299ยังได้นะครับ สูงสุดคือ299นะครับ เนี่ยผมกดรัวๆเลยครับเห็นไหม11ตัวใช่ไหม11 5 55 55ก็ประมาณนี้ละมั้ง โอเคได้ครับ5แพ็คพอดีพอมา เปิดเลยรัวๆแล้วกันนะอีก5นาทีมันจะหมดเลทแล้วเนี่ย ช่วงโคตรเลทโคตรเลทครับโคตรเลท เรียกว่า carry เลยก็ได้ไม่ใช่ละ โอเคผมจะเปิดแพ็คแบบนี้นะครับ อันนี้มันก็จะนับเป็น5ครั้งนะครับถ้าจะได้แน่นอน 100% นะครับ กดเลยแล้วกัน ได้ไรได้ไรได้ไร จูพี่ ซิลเวียปะโท นาจาด้วยมาอีกครั้งหนึ่ง ไปเลย เหลือเวลาอีก5นาทีครับผม ต้องทันต้องทันต้องทัน เวลา stream เหลือกี่นาที คุณภาพต่ำปิดแอปอยู่ยาอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้กับฉันได้อาลี เล ลูซี่ครับโอ้โหได้อะไรทั้งนั้นเลย ไม่มี rate แล้วหรือว่าคนเอาไปหมดแล้ว <laughs> ผมว่า rate มันต้องจำกัด ตัวในเวลาแน่เลย แบบตัวหมดแล้ว ใน rate อะก็ไม่มีให้แล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ขอมีแสงหน่อยก็ยังดีไปเจียวเหรอ เวนดี้ ไม่มีแสงเลยเอสปาด้าก็เอาอ่ะ เกียร์เมื่อกี้2แล้วใช่ไหม กี่แล้ววะลืมนับ โอเคครับไปต่อครับ2แล้วเมื่อกี้3ครับ ปั๊บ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  มีแสงหน่อยก็ยังดี ไม่มีแสงให้เลยครับผม อะไรจะขนาดนั้น เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้2จาก 1,000 ใช่ไหม25 25 25 25 2 50 25 3 75 25 4 100 125อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งแหละไปลุย แพ็คหนึ่งครับ อยู่ในเวลาเลทขอติดเลทอะไรหน่อยดิ ไม่มีเลทเลย ได้ตัว เฮ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมตัวเลยตัวเลยตัวเลย โอ้โหพยัคฆ์เมฆานี่คือตาสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในเลทวะ ผู้ชมได้พยัคฆ์เมฆาสุดยอดครับได้แล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับ มีแสงอีกตัวดิ โอ้สุดยอดครับได้แล้วครับ ออกไปครับออกไปครับ อันนี้ เดี๋ยวขอ คุณภาพวิดีโอต่ำอะไรเนี่ยมันจะบันทึกได้ไหมเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมได้เรียบร้อยครับ โอ้โห อันนี้คิดว่าได้จากเลทนะผมไม่คิดว่าได้จากอย่างอื่นนะ นี่ครับได้จากเลท แต่ไอตัวที่เปิด50ครั้งแล้วมันจะให้อ่ะ50ครั้งแล้วมันจะให้อ่ะ มันจะให้อ่ะ มันจะเอาตรงไหนวะ50แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคครับเอาเป็นว่าเราได้มาแล้วละกันนะเมื่อกี้ ไหนวะไหนวะไหนวะเดี๋ยวโชว์ก่อนครับโชว์ก่อนก่อนหมดเวลานะครับ นี่ครับคุณผู้ชม หรือว่าเมื่อกี้มันเป็นตาที่50พอดีมันก็เลยให้มาเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าที่แน่ๆนี่ครับ อัศวินพิเศษพยัคฆ์เมฆา สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนหมดเวลาก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมชอบแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเล่นไปแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีแล้วโอเคบ๊ายบายครับผมก่อนเวลาหมดก่อนคลิปมันจะเสียบ๊ายบายครับ ยูฮู นั่นไงเหลือ3 นาทีพอดี